สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้ช่างเจ๋งมีมีดมาแบ่งปัน 5 เล่ม จะเป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมัน 3 เล่มนะครับ และอีก 2 เล่มจะเป็นเหล็กใบไถ จะเป็นงานครัวอยู่ทั้ง 4 เล่มนะครับ เล่มที่ 5 นี้จะเป็นงานแคมปิ้งนะครับ งานเดินป่านะครับ มาชมเล่มแรกนะครับ เล่มแรกนี้ก็จะเป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับผม นี่เล่มนี้จะเป็นมีดแล่นะครับผม ด้ามก็จะเป็นเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้ประดู่ ฝักนี้จะเป็นไม้พยุงนะครับผมนี่ก็จะเป็นขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ มีดแล่ทรงเปอร์เซียนะครับตัวนี้ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.6 นะครับ ด้ามยาวอยู่ 4.5 นิ้วนะครับนี่เล่มนี้จะเป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ เล่มนี้เปิดราคาไว้ที่ 990 บาทนะครับผม ปกติงานสั่งทำอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผม แต่วันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะครับมี 5 เล่มนะครับ เล่มมีดแล่นี่จะอยู่ที่ 2 เล่มนะครับ ขนาดจะเท่ากัน จะเป็นงานตัดขึ้นรูปด้วยเครื่อง CNC พลาสมานะครับนี่สนใจสอบถามได้นะครับ เล่มนี้ 990 บาทนะครับเล่มที่ 2 นะครับผมเล่มนี้ก็จะเป็นมีดแล่นะครับผมด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้ประดู่ ฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะครับผมเล่มนี้จะเป็นงานเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ เล็กน้อยนะครับ พองามนะครับนี่ความยาวเล่มนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ความยาว 7 นิ้ว ความกว้างก็ 1.6 นิ้วนะครับ สันหนาเล่มนี้หนาอยู่ 5 มิล 5 นะครับ ด้ามก็อยู่ที่ 5 นิ้วนะครับนี่ เล่มนี้ก็เปิดไว้ที่ 990 บาทนะครับ งานฝักไม้พยุงนะครับผม ความคมก็หวานๆครับผม มีดแล่นะครับแล่เนื้อแล่ปลา นี่นะครับฝักไม้พยุง ด้ามเขาควายนี่ เล่มต่อไปนะครับเล่มนี้จะเป็นมีดทรงตามใจช่างนะครับผม เล่มนี้จะเป็น ด้ามฝักด้ามจะเป็นไม้สักทอง ฝักจะเป็นกระพี้ไม้ประดู่นะครับผม นี่ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับผม นี่ เล่มนี้จะเป็น เหล็กใบ ฝานไถนะครับเดี๋ยวก่อนเช็คความยาวความกว้าง ยาวอยู่ที่ 7.5 นะครับ กว้างอยู่ 2.4 นะครับสันหนา 3 มิลนะครับ ด้าม 6 นิ้วนะครับนี่ ทรงเป็นมีด อิโต้ญี่ปุ่นบางตอญี่ปุ่นนะครับนี่ ด้ามก็จะเป็นหยดน้ำ นะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ 790 บาทนะครับ งานครัว ปาดแร่นะครับ หั่นซอย 790 บาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับผมเก็บปลายทางจะมีบวกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับ เล่มต่อไปนะครับเล่มนี้จะเป็น ทรงมีดเชฟนะครับผมด้ามฝักก็จะเป็นไม้ประดู่ นะครับนี่ด้ามเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ แปดเหลี่ยม ตัวนี้เหล็กเป็นเหล็กใบไถนะครับผม นี่ทรงมีดเชฟนะครับ เหล็กใบไถขัดขาวเงากระจกทั่วใบ นะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ 9.2 นะครับกว้างสุดอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้ว 6.2 นิ้วนะครับ สันหนาก็อยู่ที่ 4 มิลนะครับเล่มนี้นะครับผม เป็นทรงมีดเชฟมีดทำครัวนะครับ ทดสอบความคม หวานๆนะครับ เล่มนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ 890 บาทนะครับ เหล็กใบไถ ยาว 9 นิ้ว กว่าๆนะครับ คมหวานๆนี่ ด้ามแปดเหลี่ยมไม้ประดู่นะครับ 890 บาทนะครับ ดูลายนะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่ลาย นี่ ดูลายเสือ ไปเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดอีเน็บนะครับ มีดอีเน็บ นี่ ด้ามฝักก็จะเป็นไม้ประดู่ลายเสือนะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ นี่ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันหนา 5 มิล 5 ด้ามยาว 7 นิ้วนะครับ เล่มนี้นี่ เล่มนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม รวมส่งเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับ ความคมก็ระดับ HD นี่ คมหวานๆ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ครับผม 1,500 บาทรวมส่งนะครับ เล่มนี้ 12 นิ้ว สันหนา 5 มิล 5 ครับ เป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับ ด้ามฝักก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ นี่สนใจเล่มไหนสอบถามเข้ามาได้นะผม